สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับเนมนะคะ ในช่องsenam245นะคะ วันนี้เป็น random เนาะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ช่วงนี้ฝนตก รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะ วันนี้นะคะเราจะกลับมาในหัวข้อ ความคิดถึงที่เขามีต่อคุณในเวลานี้เนาะ เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ คิดเรื่องอะไรอยู่เนาะ คิดถึงอะไร เกี่ยวกับคุณอยู่ เรามาดูกันสิ อย่างแรกเลย strength เดี๋ยวเราค่อยอ่านทีเดียวนะ ขอเปิดก่อนนะคะ ความคิดถึงที่เขามีต่อคุณณเวลานี้เลย แนมห่างหายไปบ้างก็ต้องขอบคุณทุกคนนะที่แบบว่า ยังดูอยู่นะ บางทีแบบ ยังไงอะ คือมีงานประจำด้วย บางทีก็เหนื่อยๆเนาะ <laughs> ก็เลยอาจจะไม่ได้ทำคลิปบ้างนะคะ เนาะ แต่ถ้าใครอยากดูส่วนตัวก็ติดต่อได้เลย หรือว่าถ้าอยากแบบว่าดูเป็นข้อความ เป็นคำถามสิเนาะ ก็ ส่งมาได้เลยนะคะ ความคิดถึงนะ เขารู้สึกว่าตอนเนี้ย จริงๆแล้วเขาค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณมากๆเลยทีเดียว นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะทำอะไรดีๆให้กับคุณเหลือเกิน ไม่รู้นะ ก่อนหน้านี้เหมือนเขามานั่งคิดอะ มานั่งคิด ทบทวน นั่งคิดเนาะ แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เหมือนฉันยังมีอะไรบางอย่างนะที่ยังทำให้เธอไม่ดีมากพอ หรือว่ายังมีอะไรบางอย่างนะที่แบบว่าฉันทำตอนนั้นน่ะแล้วมันไม่ดี เหมือนเขานั่งคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ วันเวลาเก่าๆ แล้วรู้สึกว่า เออ ทำไมตอนนั้นต้องทำอย่างนั้น ตอนนั้นต้องทำอย่างนี้ ไม่น่าเลย อะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่คุณก็แบบทำดีกับเขามากมาย เนาะ แล้วคุณก็ช่างมีค่ากับเขาเสียเหลือเกินเนาะ ก็เลยรู้สึกว่า เออ เหมือนพอห่างกันน่ะอาจจะยิ่งทำให้รู้ใจตัวเองว่าแบบคิดถึงคุณมาก อะไรคุณมาก ก็เลย ตอนเนี้ยรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวของคุณขึ้นมา แล้วก็อยากทำอะไรดีๆให้กับคุณ มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ตอนนี้คิดหลายอย่างเลยนะว่าแบบ เออ จะเข้าหาคุณยังไง จะทำดีกับคุณยังไง อะไรกับคุณยังไงดีเนาะ เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันกลับมาแฮปปี้ มันกลับมามีความสุข รักกันเหมือนเดิม อะไรกันเหมือนเดิมเนาะเนี่ย แล้วก็แฮปปี้นะคะ สดใส นะคะ อยากทำให้คุณรู้สึกสบายใจ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็รู้สึกคิดถึงคุณมากเลย ต่อให้อยู่ไกลกันแค่ไหนยังไงก็ตาม ก็ไม่มีใคร มีแค่คุณคนเดียวนะคะ เนาะ ณ เวลานี้นะ แล้วก็เหมือนเป็นอารมณ์ประมาณว่า เขารู้สึกว่าอยากให้เรื่องของเราสองคนเนี่ย คืออยากให้เราวนเวียนวนเวียนอยู่ด้วยกันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเนาะ ไม่อยากให้คุณจากไปไหน ไม่อยากให้คุณจากเขาไป ความห่างเนี่ยมันทำให้เขาคิดถึงคุณมากๆเลย นะคะ เนี่ยเขารู้สึกว่าคุณน่ะช่างมี ความหมายหรือว่าคุณเป็นเหมือนเป้าหมายที่เขาอยากพุ่งชนยังไงไม่รู้เนาะ ณ ตอนนี้ นะคะ รู้สึกว่าอยากได้เจอคุณ อยากได้พูดคุย อยากกลับมาทำดี หรือว่าถ้าใครที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว ก็อยากให้มันดีไปเรื่อยๆนะคะ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อะไรไปเรื่อยๆเนาะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะช่างเป็นคนที่แบบน่าหลงใหลเหลือเกิน หรือว่าเขารู้สึกว่าถึงแม้ต่อให้เราห่างกัน ถึงต่อให้เรามีปัญหากันหรืออะไรกันมาแค่ไหนอะ แต่ว่าเราก็ยังรักกันเนาะ เราก็ยังแบบ เราก็ไม่เคยที่แบบจะรู้สึกรักกันน้อยลงอะนึกออกไหม เขาก็รู้สึกว่ามันช่างแบบเป็นอะไรที่แบบ เขาไม่เคยเป็นอย่างเงี้ยกับคนอื่นน่ะ มันก็เลยยิ่งทำให้เขารู้สึกว่า มีแรงบันดาลใจหรือมีอะไรสักอย่างที่มันรู้สึกว่าแบบว่า เหมือนคุณมีแม่เหล็กอะดึงดูดเขาเข้าหาอะ เนาะ ตอนนี้ก็แบบว่าเป็นอะไรที่แบบ โอ้ อยากจะทำอะไรดีๆให้คุณเหลือเกิน เพราะว่ารู้สึกว่า กลัวเหมือนกันนะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย หรือสิ่งที่เขาเคยแสดงออกกับคุณไปอะ มันอาจจะทำให้ความรักเนี่ยมันมีปัญหาได้อะไรได้ในภายหลัง เนาะ เพราะว่าเขารักคุณนะ เขารักคุณ กลัวความสัมพันธ์จะต้องจบลง นะคะ ก็เลยมีการจะต้องแบบเข้าหาแหละ หรือว่าจะต้องมีการแบบว่าทำอะไรสักอย่างแหละที่ไม่เคยทำมาก่อน เพราะว่าไม่งั้นน่ะ ถ้าเสียคุณไปเนี่ยแย่แน่เลยนะคะ เพราะว่าเขาต้องการให้ความสัมพันธ์อะมันเดินหน้าต่อไปเนาะ ไม่ต้องการให้มันแบบจบแค่นี้อะไรแค่นี้ เขากลัวนะว่ามันจะจบ นะคะ เหมือนมานั่งคิดนอนคิดแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่น่ารักกับคุณเลยนะอะไรเลยนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วยังไงต่ออีก คิดถึงคุณยังไงแบบไหนอีกนะ เนี่ย เหมือนพอตอนเนี้ย ความสัมพันธ์อาจจะแบบมีการห่างกันหรือว่าอยู่ด้วยกันก็จริง แต่ว่าเหมือนเขาเพิ่งรับรู้ได้อะไรสักอย่างว่าแบบ ไม่น่าทำแบบนั้นน่ะ ความไม่น่ารักอะไรบางอย่างของเขาอะ เขารู้สึก โอ๊ย ไม่น่าเลย เหมือนเพิ่งรู้ตัว นะคะ ว่าตัวเองทำไม่น่ารัก เนี่ย แล้วอาจจะเป็นเพราะคุณป่วยหรืออะไรก็ได้นะ เขาก็รู้สึกว่า โอ๊ย ไม่ได้เลยอะ เหมือนแบบว่าเป็นห่วงอยากดูแลนะคะ กลัวความสัมพันธ์เนี้ยมันจบจริงๆ กลัวว่าคุณจะแบบไม่เอาจริงๆอะไรเงี้ย นี่นะคะ ก็รู้สึกว่า ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคย โกหกคุณหรือทำให้คุณแบบว่า ไม่เชื่อใจมาก่อนเนาะเหมือนแบบอารมณ์ประมาณว่าพูดปากอย่างทำอีกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าไม่น่าทำแบบนั้นเลยมันทำให้คุณระแวงไม่ไว้ใจเนาะแสดงว่าเขาอาจจะแบบเคยโกหกเคยทำไม่ดีกับคุณมาก่อน อะไรมาก่อนนะคะเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงก็ต้องเหมือนแบบ มันอาจจะแบบสุดทางแล้วเขาเลยต้องทำอะไรสักอย่างเนาะตอนนี้เหมือนเพิ่งคิดได้ นะคะอาจจะเป็นแบบคุณอาจจะยื่นคำขาดหรือคุณอาจจะบอกว่าไม่นะฉันจะไปแล้วหรือเขาอาจจะเห็นว่าคุณมีหนทางไปก็ได้อะไรสักอย่างเนาะก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วฉันต้องลุกมาทำอะไรแล้วนะ กลัวไงกลัวว่าคุณจะทิ้งไป นะคะเนาะ กลัวว่าคุณจะทิ้งไปเนี่ยจริงๆเขารู้จริงๆคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าทำอะไรสักเท่าไหร่หรือว่าขี้กลัว ขี้กังวลนะคะแต่ตอนเนี้ยมันหนีไม่ได้แล้วอะหรือว่ามันถอยไม่ได้แล้ว มีแต่ต้องแบบพุ่งเข้าชนหาคุณอย่างเดียว เนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนเดียวเท่านั้นที่แบบว่ามีค่าสำหรับเขาเป็นเพชรน้ำหนึ่งเพชรน้ำงามนะคะที่เขาหาจนเจอ เนาะ เขาเห็นค่าในตัวคุณมากๆคนคนนี้ เนาะแล้วก็เนี่ยรู้สึกว่าไม่รู้แหละว่าคุณต้องการหรือไม่ต้องการแต่ก็จะทำให้นะสิ่งดีๆอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ถามว่าคนเนี้ยจะแบบมานั่งถามไหมว่าคุณแบบรู้สึกยังไงคุณต้องการอะไรคุณอะไรไงไม่นะคนนี้แบบ ทำเลยแล้วกันเนาะ นะคะเนี่ยเขารู้สึกว่า คือเมื่อก่อนเขาอาจจะไม่เคยสนใจคุณเลยอะแบบคุณอาจจะเคยพูดว่าทำไมอยากให้เธอทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ให้อยากให้เธออย่างนั้นอย่างนี้เขาก็อาจจะไม่สนใจแบบทำตามที่ใจตัวเองต้องการตลอดเวลาแล้วก็อาจจะทำให้คุณอะเสียใจหรือทำให้คุณแบบรู้สึกเฮ้ยทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยแบบพูดอะไรไปก็ไม่เห็นสนใจเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้รู้สึกเสียใจกับสิ่งเหล่านั้นอยู่นะแล้วก็ไม่ละตอนนี้อยากกลับมาฟังและในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณอยากจะพูดนะคะตอนเนี้ยอยากฟังมากๆเพราะว่า อยากกลับมาทำดีให้กับคุณนั่นเอง เนี่ยเขาเหมือนแบบเป็นลูกไก่ในกำมือคุณแล้วนะตอนเนี้ยไม่รู้ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้แต่เขารู้สึกว่าเหมือนเขาแบบว่าไง <chuckles> ตกอยู่เป็นทาสใต้อานัตนะคะทาสรักคุณไปแล้วอะไรไปแล้วอะ เหมือนแบบว่าคุณจะเอายังไงก็เอาละกันอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าจะบีบก็คลายจะตายก็รอดยอมละตอนนี้ค่อนข้างที่จะยอมคุณแล้วนะ เนี่ยอาจจะทำอะไรแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนแบบขวานผ่าซากมาเลยอะไรเงี้ยแบบที่คุณแบบไม่เคยเห็นหรือไม่เคยคาดคิดว่า เฮ้ยจะทำอย่างนี้ได้ด้วยหรออะไรด้วยหรออะไรเงี้ย ทำอะไรสักอย่างแบบเพื่อคุณเนาะคุณก็จะรู้สึกตกใจอ้าว ก็ทำได้นี่หว่าอะไรประมาณเนี้ย ไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เรามาดูข้อความเขากัน นะคะ ข้อความจากคนคนนี้ถึงคุณกัน ซื่อสัตย์จริงใจถ้าคุณคิดว่าเขาอะเนี่ยระแวงเนาะคุณน่าจะระแวงเขาหรือไม่เชื่อใจเขาเขาก็บอกซื่อสัตย์จริงใจนะจ๊ะ ไม่อยากให้คุณเจ็บปวดตอนนี้รู้สึกว่าไม่อยากทำให้คุณเสียใจนะ รู้สึกแย่กับสิ่งที่ตัวเองทำมีความสุขเขารู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้คุณน่ะ คนคนนี้ คุณคือที่หนึ่งในใจ เนี่ยคุณเป็นคนเดียวในใจเขานะถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยเขามีที่2ที่3ที่4 5 6 7หรือเปล่าไม่มีนะ <laughs> คุณเป็นที่หนึ่งเลยไม่สนใจใครนอกจากคุณเห็นปะเขาไม่ได้สนใจนะเขามีคุณคนเดียวคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยแบบไปคุยกับใครอะไรหรือเปล่าไม่ คิดถึงเรื่อง18บวกกับคุณอะคนคนนี้มีเรื่อง18บวกกับคุณด้วยนะคิดอยากจ้ำจี้แหละเนาะ <laughs> เรียกร้องความสนใจตอนนี้อาจจะเป็นการทำอะไรเพื่อแบบอยากให้คุณหันมาสนใจเขาอีกครั้งหนึ่งเนาะสนใจ ยังรักอยู่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะคนคนนี้ยังรักคุณอยู่ไหมเขายังรักคุณอยู่นะคะเนาะ ของแทนใจมีอยากจะซื้ออะไรให้คุณแหละหรือไม่ถ้ามีของแทนใจกันก็เก็บเอามาดูหรือยังเก็บไว้นะคะแล้วก็เก็บแล้วก็คิดถึงคุณ จะทำเพื่อคุณเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรแต่จะทำเพื่อคุณนะเป็นอะไรที่แบบดีๆแน่นอนอะไรแน่นอนเนาะมองว่าเขามีคุณคนเดียวนะคะเขาไม่ได้มีคนอื่นเลยนะ เรามาดูซิว่าไพ่อยากแนะนำอะไรคุณบ้าง ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยไพ่อยากแนะนำอะไรคุณบ้าง นะคะ You did all your best เขาบอกว่าคุณทำดีที่สุดแล้วคุณอาจจะรู้สึกโอ๊ยฉันทำดีหรือยังเนี่ยในความสัมพันธ์เนี่ยฉันต้องทำต่ออะไรต่อไหมไม่นะคะดีแล้ว It's not worth it เขาบอกว่ามันไม่คุ้มค่าหรอกคุณอาจจะรู้สึกอยากจะลงมือทำอะไรหรือเปล่าตอนนี้เขาบอกว่า ให้คุณอยู่นิ่งๆ ไม่ต้องทำอะไรกับมันนะเพราะว่ามันไม่คุ้มค่ากัน ไม่รู้จะทำอะไรแต่ว่าเขาบอกให้นิ่งก่อนนะ You don't need to know now คือคุณอาจจะรู้สึกโอ๊ยอยากรู้จังว่ามันจะเป็นยังไงต่อเอ๊ะเขาจะเข้ามาคุยไหมเขาจะยังไงนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นเขาบอกว่า ตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องรู้นะ แบบ รอให้แบบจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรเงี้ยเซอร์ไพรส์คุณบ้างเนาะ Forgiveness is freedom เขาบอกว่าให้คุณให้อภัยนะคะถ้าคุณโกรธเขาอยู่อะไรเขาอยู่ก็ให้อภัยเขาเนาะหรือถ้าโกรธตัวเองที่แบบเฮ้ยทำไมใจดีกับเขาตลอดเลยวะใจอ่อนกับมันตลอดเลยหรืออะไรประมาณเนี้ยเขาก็บอกว่าให้อภัยตัวเองด้วยนะ It's not what you think คุณอาจจะคิดอะไรลบๆอยู่ คิดอะไรไม่ดีอยู่ เขาบอกมันไม่เป็นแบบที่คุณคิดนะ อันนั้นอะมันคือความกลัว ความรู้สึกไม่ดีในใจของคุณอะมันบอกคุณหรือว่ามันมาแบบกระซิบทำให้คุณแบบ เออคิดไปในแง่ลบนะคะ Leave the past behind เขาบอกว่า อะไรก็ตามที่มันผ่านมาแล้วอะปล่อยมันไปเถอะ ปล่อยมันไว้ข้างหลังนะคะ ไม่ต้องไปเอามันมาคิดใส่ใจอะไรมากมายนะ คือถ้าคุณยังอยากไปต่อกับเขา ยังอยากที่จะอยู่กับเขาอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย เขาก็แบบ เออ อยากให้คุณรู้จักแบบให้อภัยแล้วก็ ทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง เออ แบบก่อนหน้านี้ไม่รู้แหละว่าเขาจะเป็นยังไงเนาะ เขาอาจจะไม่น่ารัก ทำตัวไม่ดีก็แล้วแต่ แต่หลังจากนี้เขาคิดที่จะทำดีๆเข้ามาหาคุณแล้ว เพราะว่าอย่างที่เปิดตอนแรกเนาะ ก็คือเขาคิดแล้วแหละนะคะ ว่าจะทำอะไรดีๆให้กับคุณ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าคุณยังอยากไปต่อกับเขาอะ ก็ ไม่ต้องไปสนใจกับอดีตนะ นะคะ ไปต่อเลย แล้วก็ไม่ต้องไปเครียดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องแบบไปแบบพยายามอะไรที่มันเหนื่อย ที่มันแบบไม่เหมาะกับตัวเองที่คุณรู้สึกว่า โอ๊ย ฉันจริงๆ ฉันไม่อยากทำเลยอะไรอย่างเงี้ย หรืออะไรที่มันฝืนใจอะไม่ต้องไปทำนะ ปล่อยไปค่ะ ให้เขาได้ action ให้เขาได้ทำ ไพ่บอกว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะตอนเนี้ย คุณทำดีที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้น ไม่ต้องว่าตัวเองด้วยนะ อะไรด้วยนะเนาะ นะคะ ปล่อยให้โชคชะตาพาไปนะ อ่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังเนาะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้ แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย